สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2568 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานงานวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าครบ 138 ปีในการนี้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทานพระราชอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสถาปนาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าขึ้นเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2430 ณ บริเวณพระราชวังสรานรมเรียกว่าคาเดตสกูลและโรงเรียนทหารสรานรม ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้ย้ายมายังที่ตั้งปัจจุบันและได้รับพระราชทานนามใหม่โดยพัฒนาหลักสูตรการศึกษาทางทหารที่ทันสมัยสอดคล้องกับนโยบายการศึกษาแห่งชาตินโยบายกองทัพบกและสถานการณ์ประเทศซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการให้นักเรียนนายร้อยสังกัดอยู่ในหน่วยรักษาพระองค์อันแสดงถึงความไว้วางพระราชาฤทัยเช่นเดียวกับการถือกำเนิดของเหล่ามหาดเล็กหลวงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเป็นสถาบันการศึกษาทางการทหารระดับอุดมศึกษาที่สำคัญของประเทศผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักให้กับกองทัพบกเพื่อพัฒนาประเทศและปกป้องอธิปไตยของชาติมีหลักสูตรการศึกษาระยะเวลา 5 ปีใน 10 สาขาวิชาคือหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต 5 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิต 3 สาขาวิชาและศิลปศาสตร์บัณฑิต 2 สาขาวิชา นอกจากหลักสูตรการศึกษาวิชาพื้นฐานแล้ว นักเรียนนายร้อยจะได้รับการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหาร และศูนย์การฝึกตามเหล่าสายวิทยาการต่างๆ อาทิ หลักสูตรส่งทางอากาศ และหลักสูตรการรบแบบจู่โจม รวมถึงการลงพื้นที่ไปศึกษาดูงาน สถานที่สำคัญต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้เป็นผู้รอบรู้และมีประสบการณ์ โดยเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้รับพระราชทานยศเป็นว่าที่ร้อยตรี บรรจุเข้ารับราชการในหน่วยต่างๆโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษ และศาสตราจารย์เกียรติคุณ โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเงินเดือนทั้งหมดที่ทรงรับราชการเป็นเวลา 35 ปี เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษา และพัฒนาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าปัจจุบันพลโทอุดมแก้วมหา เป็นผู้บัญชาการโรงเรียน และมีนักเรียนนายร้อย ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 รวม 1,364 นาย เวลา 14:30 น.เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดา ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสามัญ คณะกรรมการบริหาร มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี 2567 ที่ประชุมได้พิจารณาวาระสำคัญอาทิ การจัดงานพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และรัฐพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ การดำเนินงานศิลปวัฒนธรรม เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้แก่โครงการสืบทอด ศิลปวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และคีตศิลป์ โครงการสืบทอดศิลปวัฒนธรรม ด้านทัศนศิลป์ งานช่าง10หมู่ สาขาช่างศิลป์ไทย โครงการทุนการศึกษาศิลปวัฒนธรรม รายงานการดำเนินงานของอุทยานพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย อุทยานร.2 อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม การปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ณเรือนไทยทั้งสองหลังในอุทยาน การจัดสร้างพระบรมรูปหล่อ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ขนาดองค์จำลอง การบูรณะวัดอัมพวันเจติยาราม เป็นนิวาสถานเสด็จพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระปรางขึ้น ในบริเวณที่เป็นสถานที่พระบรมราชสมภพ สมเด็จพระบรมชนกนาถที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถของวัด เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชสรีรางคาร และพระบรมอัฐิบางส่วนของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และรายงานการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ประจำปี 2568 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยเขตดินแดงเพื่อทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess โดยทรงตอบจดหมายของสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมนอกจากนี้ยังทรงให้กำลังใจให้สามารถผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีซึ่งที่สำคัญคือต้องมีกำลังใจที่ดี สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่กำลังพลที่บาดเจ็บจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาวันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบตรีประภัสจันทรสิบเอกชนินบุญจองพลทหารสุวรรณภูมิด้วงรักษาและพลทหารภารดรศรีสวัสดิ์ซึ่งเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบโทนฤชาศรีเมืองบุญและพลทหารพงเพชรหมั่นหินราช และที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบเอกนพดลโพสีอุ่นสิบเอกเจษฎากรอินจูพลทหารอภิวัฒน์โพสีสุขและพลทหารชินวัฒน์พาลีบัตรในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้บาดเจ็บทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของต่างๆแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนในเครือนวมินทราชินูทิศเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญหนังสืออุปกรณ์กีฬายาพระราชทานเครื่องทำน้ำเย็นและอุปกรณ์สิ่งของที่จำเป็นรวมทั้งอาหารน้ำไอศกรีมพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงเรียนในเครือนวมินทราชินูทิศเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 เพื่อให้นักเรียนได้มีแหล่งข้อมูลในการค้นคว้าและได้ทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณโดยที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศเบญจมราชาลัยเขตคลองสามวาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพนิมิตรเชิญสิ่งของและอาหารพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โดยจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษามีนักเรียน 2,644 คนและเป็นโรงเรียนที่ได้รับมอบโล่เกียรติคุณให้เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น ส่วนที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยา2เขตคลองสามวาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของและอาหารพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษามีนักเรียน 2,448 คนโอกาสนี้นักเรียนคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาอย่างกึกก้องด้วยความจงรักภักดี และที่โรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของและอาหารพระราชทานไปมอบแก่นักเรียนคณะครูบุคลากรและเจ้าหน้าที่โดยโรงเรียนจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาแบบสหศึกษามีนักเรียน 2,396 คน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชฤทัยใส่ในชีวิตความเป็นอยู่รวมถึงสุขอนามัยขั้นพื้นฐานและการโภชนาการที่ดีของเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาจึงทรงรับเป็นพระราชภารกิจที่สำคัญในการดูแลให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าให้มีสุขภาพอนามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีโภชนาการที่ดีโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ในโอกาสนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารแก่เด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษาและสถานสงเคราะห์ต่างๆ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันคล้ายวันพระราชสมภพ วันคล้ายวันประสูติ และวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอดการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ นักเรียนคณะครู บุคลากร รวมทั้งเจ้าหน้าที่ต่างปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีรับมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับใช้ในโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ที่ทำเนียบองคมนตรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีรองประธานกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบโซลาร์โฮมซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดำเนินการสนับสนุนสำหรับใช้ในโครงการพัฒนาชุมชนในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและอุทยานแห่งชาติจังหวัดกาญจนบุรีภายใต้มูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์โดยในปี 2567 ดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบโซลาร์โฮมให้กับชุมชนในพื้นที่บ้านจักแก ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ไปแล้วจำนวน 221 ครัวเรือน และในปี 2568 ถึง 2569 มีแผนการสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับชุมชนในพื้นที่บ้านไล่โว่ บ้านทิไล่ป้า และบ้านจักแก ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จำนวน 371 ครัวเรือน ทั้งนี้เพื่อให้ชุมชนมีกระแสไฟฟ้าใช้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ที่นอกจากจะช่วยให้ชุมชนมีความปลอดภัยแล้ว ยังช่วยยกระดับวิถีชีวิตและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กในชุมชนด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรม สวัสดีค่ะ